สวัสดีครับ ปุกปุก Channel นะครับ ก็หลังจากห่างหายกันไปนานนะครับ วันนี้ผมกลับมาแล้วครับ แต่ว่าไม่ได้มาปลูกต้นไม้หรือว่าทำปุ๋ยหรือจุลินทรีย์อะไรนะครับ วันนี้ผมจะพามาทำเหล้าบ๊วยไว้ดื่มตอนหน้าร้อนนะครับ เอาไว้คลายร้อนได้นะครับผม เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันเลยนะครับ อุปกรณ์นะครับ จะมีบ๊วยนะครับ บ๊วยแบบนี้นะครับ สีเขียว หรือว่าสีเหลืองก็ได้นะครับ เออลืมบอกบ๊วยแบบนี้หาได้จากโครงการหลวงนะครับ มีขายเฉพาะเดือนนะครับ มันบ๊วยบ๊วยคือบ๊วยหนึ่งปีจะมีออกลูกหนึ่งฤดูกาลนะครับ ช่วงประมาณเดือนกุมภามีนาเมษานะครับ จะมีบ๊วยขายที่โครงการหลวงนะครับ สามารถไปหาซื้อได้นะครับ หรือว่าถ้าหาซื้อไม่ได้ก็เข้า Facebook นะครับ พิมพ์ว่าบ๊วยสด ก็จะมีร้านค้าที่เขาขายบ๊วยนะครับ หลายร้านอยู่นะครับ ก็ลองไปหาดูได้นะครับ สองก็น้ำตาลนะครับ น้ำตาลยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ไม่ต้องยี่ห้อนี้ก็ได้ น้ำตาลเป็นน้ำตาลกรวดนะครับ น้ำตาลกรวดแบบนี้จะเป็นเม็ดแบบนี้นะครับ น้ำตาลกรวด ใช้ในการทำเหล้าบ๊วย แล้วก็สุรากั่นนะครับ สุรากั่นให้เน้นใช้สุรากั่นที่เป็นสีใสนะครับ แต่ว่าไม่แนะนำสุรากั่นที่มีกลิ่นแรงนะครับ เช่นเหล้าขาวของบ้านเราเนี่ยไม่แนะนำครับ เพราะว่ามันจะกลบกลิ่นบ๊วยหมดนะครับ ตัวนี้ผมใช้เป็นจะเป็นวอดก้าของไทย อ่า ซึ่งราคาถูกครับร้อยกว่าบาท แล้วก็มีกลิ่นเบานะครับ ตัวนี้ สามารถใช้ได้ อุปกรณ์อย่างสุดท้ายก็คือขวดแก้ว ขวดโหลแก้ว แบบนี้เป็นขวดสี่ลิตรนะครับ สี่ลิตร ไม่แนะนำให้ใช้โหลพลาสติกนะครับ เพราะว่าเราจะใช้เวลาการหมักที่ยาวนานนะครับ แล้วก็มันจะมีแอลกอฮอล์ในการหมัก มันจะทำให้พลาสติกอาจจะมีสารปล่อยปลดปล่อยสารอะไรบางอย่างออกมา ซึ่งไม่ดีกับร่างกายนะครับ ไม่แนะนำให้ใช้ ให้ใช้โหลแก้วกัน โอเค อัตราส่วนนะครับ วันนี้ผมจะใช้บ๊วย หนึ่งจุดห้า กิโลนะครับ ประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโล น้ำตาล เจ็ดร้อยห้าสิบ กรัมนะครับ แล้วก็สุรา สุรากั่น สุรากั่นเดี๋ยวนะ เจ็ด ใช้สามขวด ขวดละเจ็ดร้อยก็เป็น เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด สองจุดหนึ่ง ลิตรนะครับ ขวดโหล สี่ ลิตร อ่า ก็จะเท่านี้นะครับ แต่สูตร original ของเขานะครับ ที่เป็นของญี่ปุ่นนะครับ ก็จะใช้บ๊วย หนึ่งโล น้ำตาล หนึ่งโล แล้วก็เหล้ากั่น หนึ่งจุดแปด ลิตรครับ อ่า เป็นสูตร original นะครับ แต่สูตรนั้นจะออกออกหวานหน่อยนะครับ ผมไม่ค่อยชอบหวาน ก็เลยเปลี่ยนสูตรนิดนึง โอเค ครับ แต่ก่อนเราจะไปทำก็ จะพาไปดูวิธีเตรียมตัวนะครับ ว่าต้องทำยังไงนะครับผม โอเค ถ้าพร้อมแล้วไปดูนะครับ
อ่าครับ วันนี้เราก็จะมาถึงวิธีการทำความสะอาดผลบ๊วยนะครับ ผลบ๊วยอ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามันมี มันจะมีขั้วสีดำตรงนี้นะครับ ให้เราใช้ไม้จิ้มฟัน แคะมันออกมานะครับ อ่าให้เป็นแบบนี้ แคะออกมาให้สะอาด เราก็เอาผลบ๊วยเนี้ยไปแช่น้ำนะครับ ต้องแคะทุกทุกลูกเลยนะครับ ต้องเอาออกหมด เพื่อความสะอาดนะครับ เวลาดองมันจะไม่เน่าเสีย จะไม่มีรสฝาดด้วยนะครับ แคะออกให้หมดนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะไป แคะสักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วจะมาถ่ายอีกรอบหนึ่งนะครับผม ครับ อ่า ตอนนี้เราก็ได้ แงะขั้วของบ๊วยออกมาหมดแล้วนะครับ ทุกลูกแล้ว เราก็จะมาทำการล้างผลบ๊วยออกนะครับ เพื่อเอาสิ่งสกปรกออก ก็คนไปอย่างนี้นะครับ ล้างไปสักสามน้ำ เทน้ำทิ้งไปสักสามน้ำ เสร็จปุ๊บ เราก็จะมาแช่ผลบ๊วยไว้ในน้ำแบบเนี้ย อย่างน้อยสี่ชั่วโมงนะครับ หรือว่ามากกว่าสี่ชั่วโมง เพื่อกำจัด รสฝาดที่อยู่ในผลบ๊วยนะครับ รสฝาดก็คือยางของบ๊วยนะครับ ที่มีรสฝาด เราจะกำจัดออกนะครับ แต่ว่ามีข้อควรระวังนะครับ ถ้าอากาศร้อนเราไม่ควรแช่ไว้นานนะครับ มันจะทำให้ผลบ๊วย นั้นเน่าเสียได้นะครับผม นะ อันนี้คือผมแช่ไว้ตอนคืน อากาศไม่ร้อนนะครับ ผมจะแช่ค้างคืนเลย จะได้กำจัดรสฝาดออกไปได้เยอะหน่อยนะครับผม ก็โอเค เดี๋ยวพอครบเวลาแช่ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาถ่ายต่อให้ดูนะครับ ครับผม ตอนนี้ก็ ผมได้แช่ลูกบ๊วยไว้ครบข้ามคืนแล้วนะครับ ก็จะทำการ เอาลูกบ๊วยขึ้นจากน้ำนะครับ แล้วก็มาใส่ตะกร้าไว้ ผึ่งให้แห้งสนิทนะครับผม อ่า แล้วก็ อีกอย่างก็ให้เราดูลูกบ๊วยนะครับ ลูกไหนที่ช้ำที่เสียที่มีแมลงเจาะเราคัดทิ้งเลยนะครับ เอาออก ไม่ควรเอาไปดองนะครับ โอเค เดี๋ยว ระหว่างที่เรารอลูกบ๊วยแห้ง เราก็จะไปทำการฆ่าเชื้อขวดโหลกันนะครับ ครับ ก็มาถึงขั้นตอนการฆ่าเชื้อนะครับ แล้วก็จะใช้น้ำร้อนนะครับ ในการฆ่าเชื้อ น้ำต้มสุกนะครับ นี่นะครับ เราก็จะมาเทราดลงไปที่โหลนะครับ แต่ก่อนเราจะใช้น้ำร้อนเราจะล้างกับน้ำยาทำความสะอาดพวกซันไลต์อะไรอย่างนี้ก่อนนะครับ เนี่ยเราก็จะมีขวดมันจะมีฝาอย่างนี้ใช่ไหมครับ เราจุ่มเอาฝานี้จุ่มลงไปในน้ำร้อนเลย ใช้นี่นะครับ เดี๋ยวมือจะพองอย่าใช้มือจุ่มนะ จุ่มไว้ สักแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วเราก็เอาขึ้น ขึ้นไปพักให้มันแห้งสนิทนะครับ เราก็จะทิ้งไว้ให้มันแห้งสนิทแล้วเราถึงจะนำมาใช้ได้นะครับ การฆ่าเชื้อจะช่วยให้ เวลาเราหมักเราดองอะไรอ่ะ มันจะไม่เสียนะครับ ไม่เกิดเชื้อโรคในนั้น ไม่มีเชื้อโรคเข้าไปปะปนไม่เสีย โดยเฉพาะใครที่ทำเป็นไซรัปบ๊วยนะครับ ต้องฆ่าเชื้อให้ดีนะครับ ไม่นั้นจะเสีย เสียง่ายนะครับ แต่ตัวเหล้า ตัวเหล้าบ๊วยมันจะ มีแอลกอฮอล์ของเหล้ามาช่วยด้วยนะครับ จะทำให้เสียยากขึ้นนะครับ อ่า เดี๋ยวผมลวกฝาแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวจะล้าง ล้างโหลให้ดู ลวกโหลให้ดู หรือใครจะใช้วิธีนึ่งก็ได้นะครับ เอาโหลไปนึ่ง ได้เหมือนกันครับ หรืออีกอย่างก็น้ำยาทำความสะอาดนะครับ ที่เขาใช้ ใช้อะไรล่ะ ใช้ในพวกเบียร์พวกอะไรนะครับ น้ำยาฆ่าเชื้อพวกสตาร์แซนอะไรเงี้ยนะครับ ใช้ได้เหมือนกันนะครับ อันนั้นจะดีมากนะครับ เราก็เทลงไปเลยนะครับ เทไปในโหลขวดโหลเรา อ่า โอเค อุ้ยร้อน ผมมีสองโหลนะครับ ก็เทลงไป เน้นภายในให้มันสะอาดนะครับ ภายนอกมัน ยังไม่เป็นไรเท่าไหร่ แล้วเราก็ จับขวดโหลเอียงแล้วก็หมุนไปให้รอบนะครับ โอเค ให้มันทั่วทั่ว ร้อนจีเลย ขั้นตอนนี้ต้องระวังลวกมือหน่อยนะครับ ร้อนจริง โอ้โห ร้อน ถ้าใครหาซื้อน้ำยาสตาร์แซนได้ก็จัดเลยครับ <laughs> ง่ายกว่าเยอะ ไม่ร้อนด้วย อ่า โอเค อีกโหลหนึ่ง โอเคก็เรียบร้อยครับฆ่าเชื้อก็ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็เทน้ำทิ้งออกให้หมด แล้วก็ตั้งไว้แห้งเหมือนเดิมนะครับ แล้วเราก็จะ ไปถึงวิธีการดองบ๊วยนะครับ เดี๋ยวจะไปทำให้ดูอีกทีนะครับ
อ่าครับเราก็ไปดูวิธีเตรียมตัวก่อนจะมาทำบ๊วยเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เข้าสู่ขั้นตอนการทำขั้นสุดท้ายแล้วนะครับผม อ่าเดี๋ยวเราจะทำกันเลยนะครับ ขอจัดอุปกรณ์แป๊บนึง จะได้เห็นชัดๆ วันนี้ผมจะทำเป็นสองสูตรนะครับ สูตร แบบ ใช้ไม้จิ้มฟันเจาะที่บ๊วยนะครับ กับสูตร ดั้งเดิมก็คือ ไม่ต้องเจาะไม่ต้องอะไรเลยใส่บ๊วยไปเลยนะครับ เออบอกอีกอย่างสุราสุรากันนะครับ ให้ ทางที่ดีให้ใช้ สุราที่มีแอลกอฮอล์ ยี่สิบห้า ดีกรีถึง สี่สิบ ดีกรีขึ้นไปนะครับ ไม่ควรน้อยกว่า ยี่สิบห้า ดีกรีนะครับ โอเคงั้นเรามาเริ่มทำเลยนะครับ เรา ขั้นแรกให้ใส่บ๊วยลงไปปูพื้นก่อนนะครับ นะ เราจะทำสลับชั้นกับน้ำตาลนะครับ ใส่บ๊วยใส่น้ำตาลใส่บ๊วยใส่น้ำตาลนะครับ แล้วก็ชั้นสุดท้ายให้เป็นน้ำตาล ใส่น้ำตาล แล้วก็ใส่บ๊วย แล้วใส่น้ำตาล แล้วก็บ๊วย เนี่ย แกะซองแป๊บหนึ่งนะครับ ใครชอบหวานมากก็ใส่ เป็นโลได้เลยนะครับ บ๊วยโลน้ำตาลโล ผมไม่ชอบหวานมากนะครับ ก็จะใส่แค่เจ็ดร้อยห้าสิบพอ สุดท้าย ใส่น้ำตาลให้ปิดบ๊วยนะครับให้ให้น้ำตาลอยู่ชั้นบนนะครับ แล้วตามด้วยสุรากันนะครับ กลิ่น หอมครับไม่แรง ใส่ลงไปเลยครับ เราจะใช้สามขวด ไม่แน่ใจว่าสามขวดจะล้นหรือเปล่านะ เพราะโถมันเล็ก ไม่น่าล้นครับ โอ้ พอดีเลยครับ โอเค เรานี่ ทำเสร็จแบบนี้แล้วเราก็ปิดฝานะครับ โหลนี้เขาจะมีฝามาให้สองชั้นนะครับ ก็ดีครับ ปิดไว้ โอเค ได้อย่างนี้นะครับ ได้อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ไปเก็บไว้ในที่มืดนะครับ เขาไม่ชอบแสง เป็นเวลาหนึ่งปีนะครับ แล้วก็เราสามารถ เปิดดื่มได้นะครับ หนึ่งปี หรือว่าใครใจร้อนอยากจะชิมก่อนก็สามเดือนถึงหกเดือนนะครับ ก็สามารถชิมได้ แต่ถ้าให้ดีก็หนึ่งปีนะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บไว้สักหกเดือนแล้วค่อยเปิดชิมอีกทีนะครับ เดี๋ยวจะมาถ่าย คลิปลงให้ดูนะครับว่าเป็นยังไง เอ้ย เดี๋ยวยังมีอีกแบบนึงนะครับ เดี๋ยวเอาให้ดูก่อน อันนี้ผมทำไว้แล้ว แบบนี้คือการเจาะ เจาะรูที่ลูกบ๊วยนะครับ เจาะแบบนี้นะครับ ใช้ไม้จิ้มฟันเจาะได้เลยนะครับ เท่าที่ผมอ่านมาเขาบอกว่าจะทำให้สามารถดึงกลิ่นดึงรสชาติของบ๊วยออกมาได้ไวขึ้นนะครับ เราก็จะมาลองทำดูนะครับ ว่ามันจริงไหม เดี๋ยวถึงหกเดือนเราจะได้รู้กันครับ จะมาเปิด ชิมนะครับ หกเดือน วันนี้ก็เป็นวันที่สิบเมษายนนะครับ ที่แน่ๆก็สิบเมษายนปีหน้าครับ เราจะเปิดดื่มได้ ใครที่ไม่ชอบกลิ่นแอลกอฮอล์แรงๆก็ให้ใช้พวกโซจูได้นะครับ จินโลโซจู มีคนเขาบอกว่าจะนุ่มครับ ไม่บาดคอ โอเค ก็เจาะแบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่ลงไป ใส่เหล้าเหมือนเดิมครับ ตอนดองลูกลูกบ๊วยจะลอยหรือจะจมไม่ต้องไปสนใจนะครับ ไม่เป็นไรครับ ดองไปเลย
การทำเหล้าบ๊วยก็ค่อนข้างจะเสียยากนะครับ เพราะว่ามีแอลกอฮอล์เยอะ คือมันฆ่าเชื้อโรคอยู่แล้ว ค่อนข้างจะเสียยาก ก็ เรียบร้อย ไปอีกหนึ่งโถ ปิดฝาให้เรียบร้อย เก็บในที่มืด หนึ่งปีไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ไม่ต้องเปิดระบายแก๊ส ไม่ต้องเปิดอะไรทั้งสิ้นนะครับ ปิดได้เลยหนึ่งปี ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ มีคำถามอะไรก็เม้นไว้ใต้ด้านล่างได้เลยนะครับ ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ